คลิปนี้นะครับเป็นหนึ่งในหลายสิบหลายร้อยคลิปนะครับประกอบหนังสือ รวมโจทย์แนวข้อสอบจริงนะครับ portfolio ทั่วประเทศซึ่งมีทั้งหมด7บทเรียนนะครับอันนี้เป็นบทที่1นะครับที่อยู่ในเล่มนี้นะครับนะ เมื่อกี้เร็วมากเลยครับเพราะว่ามันเป็น TikTok นะครับอันนี้ไม่ใช่ TikTok แล้วอันนี้เป็นคลิปที่เราจะต้องมานั่งอธิบายจริงๆนะครับบทที่1ครับนะเรามาดูคร่าวๆกันก่อนสิ่งแรกที่น้องควรจะรู้นะครับ ในบทเรียนที่1นะครับนะในบทเรียนนี้นะครับคือ 1 รอบการสอบเข้า นะครับที่บทนี้ชื่อว่า คณะสถาปัตยกรรมศาสตร์กับการสอบเข้านะครับแอบดูโพยนะฮะสอบเข้ากับการสอบเข้านะครับซึ่งเราจะต้องรู้ก่อนว่าเราจะมีการสอบเข้าหลักๆอยู่4รอบนะครับรอบที่1เรียกว่ารอบ portfolio นะครับรอบที่2นะครับ เรียกว่ารอบโควต้านะครับรอบที่3เรียกว่ารอบ admission นะครับรอบสุดท้ายนะครับรอบที่4นะครับเรียกว่า direct admission นะครับนะ ใน TikTok อาจจะ plain ๆมากนะฮะอันนี้อาจจะอธิบายลึกนิดนึงนะครับนะรอบที่1ครับเขาเรียกรอบ portfolio นะครับ นะรอบ portfolio เนี่ย ลืมเลยนะฮะรอบ portfolio เนี่ยอัตราการรับเข้าเนี่ยอยู่ที่ประมาณนะครับ 60-70% อันนี้เล่าให้ฟังนะครับ 60-70% นะครับ รับเยอะสุดในทุกๆรอบนะครับและมีอัตราการรับเพิ่มขึ้นเรื่อยๆด้วยถามว่าทำไมล่ะครับ portfolio มหาวิทยาลัยเชื่อแค่ portfolio ที่เรา ส่งไปเหรอเขาจะรู้ได้ไงว่าเราทำเองนะครับข้อนี้เป็นข้อที่เขาสงสัยกันมานานแล้วนะครับซึ่งพี่ก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าทำไม เขา ถึงไปคิดแบบนั้นได้นะฮะอารมณ์ประมาณเหมือนทำข้อสอบที่บ้านนะครับแล้วส่งไปแล้วก็ไปเชื่อกันว่าเฮ้ยแม่งทำเองว่ะอะไรเงี้ย แต่เรามาดูใน detail หรือจากประสบการณ์ที่เราถามน้องๆหลายๆท่านมาที่ไปสอบในระบบนี้นะครับที่สอบผ่านกับระบบนี้ซึ่งเราก็มีเยอะเยอะเลยแหละเราเป็นหลักเลยแหละระบบนี้พอสมควรเลยนะครับ คืออย่างนี้ครับ สมมุติพอระบบ portfolio เนี่ยเราจะมีการยื่น portfolio ไปเช่นอันนี้คือ portfolio ของเราเราก็ส่งไปบรืดไปให้เขาเขาก็จะมาดูแล้วเขาก็มานั่งดู สวยดีเว้ย ไอเด็กคนนี้มันน่าสนใจจังอาจจะประมาณนี้นะ เดี๋ยวยังไงเรียกมันมาสัมภาษณ์ก่อนดีกว่าแล้วมาพิสูจน์มัน บางทีเขาเรียกพิสูจน์พอร์ตมาพิสูจน์ว่ามันทำเองหรือเปล่านั่นคือการเรียกขั้นตอนที่2หรือว่าเรียกรอบที่2ของเรียกไม่ใช่รอบที่2เรียก ในรอบต่อมาในรอบที่1นะฮะในรอบสอบสัมภาษณ์เนี่ยนะครับก็จะเป็นขั้นตอนที่2ของรอบสอบสัมภาษณ์ของ portfolio ก็คือเรียกมาสอบสัมภาษณ์แต่สอบสัมภาษณ์ไม่ได้สอบหรอกครับบางทีมานั่งถามมันจับไม่ได้หรอกครับแต่บางมหาลัยก็พร้อมที่จะแค่ถามนะต้องเข้าใจกันนะถาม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 แล้วก็นั่งจับผิดนะเหมือนสอบสวนเลยน้อง คือเขาก็ต้องรู้ว่าเหมือนน้องส่งหลักฐานไปแล้วน้องนึกถึงตำรวจนะฮะใช่ไหมฮะแบบว่าเอ้ยหลักฐานมาแล้ว หลักฐานมาแล้วนั่งดูมันทำปะวะอะไรเงี้ยบางที่เขาก็คิดว่าการพูดคุยเนี่ยมันก็จะหลุดโผล่มานะครับแต่บางทีเด็กมันเตรียมตัวมาดี ใช่ไหม มันก็เตรียมตัวมาดีมันก็ผู้ร้ายปากแข็งอะ บอกทำเองนู่นนี่นี่นั่นนั่นนี่นี่นู่นอาจจะมีคนช่วยเยอะแยะก็ได้แต่ นะครับก็ทำไงดีพิสูจน์ไปเลย ก็เรียกพิสูจน์พอร์ตก็อาจจะมีการ test กันซึ่งพอมันมีการ test กันปุ๊บเนี่ยนะครับมันก็ได้ test น้องได้ test อะไรอาจจะ test ช่วงเช้าช่วงบ่ายสัมภาษณ์หรืออะไรประมาณนี้นะครับก็คือน้องก็โกหกกันไม่ได้ฮะเพราะมัน test นะฮะใช่ไหม นะครับมันก็ต้องเก่งจริงๆอ่ะไม่งั้นว่า portfolio แล้วเขาถึงจะเชื่อไงว่า portfolio น้องมันเป็นของน้อง เนี่ยคือระบบเนี้ยเรียกว่า portfolio นะครับเสร็จปุ๊บถ้าน้องผ่านทั้ง2อันน้องก็จะเป็นนักศึกษาเขาแหละก็รอจ่ายตังลงทะเบียนอะไรพวกนี้ไปเนี่ย concept ของมันจะเป็นลักษณะนี้นะครับนะ รอบต่อมานะครับนะ รอบต่อมานะครับเรียกว่ารอบโควต้านะครับโควต้าจะมีอัตราส่วนการรับ 30-40% นะครับเป็นอันดับ2นะครับจากการรับทั้งหมด โอเคไหมฮะ เราอธิบายนิดนึงก่อนว่า นะครับพอจะเข้าใจนะ 30-40% ถ้าประเทศเรามีการรับเด็กสถาปัตย์ทั้งหมด 1,000 คนหมายความว่ารอบนี้รอบที่2เนี่ยจะรับประมาณ 300-400 คน ผ่านรอบนี้ และเช่นเดียวกันกับรอบพอร์ตที่1เช่นถ้ามีคนรับ1ถ้ามีการรับ 1,000 คน ถ้ามีการรับ 1,000 คน ก็หมายความว่า จะมีการรับผ่านรอบที่1 600-700 คนเชียวประมาณนี้เลยนะครับแต่ปัญหาคือทั้งประเทศไม่รับ 1,000 คนครับ เดี๋ยวน้องไปเทียบอัตราส่วนเอาเองนะครับเฉลี่ยอยู่ประมาณ 2,500 ถึง 3,000 คนทั้งประเทศไทย ก็จะดีขึ้นมานะครับนะ ต่อไปนะครับแล้วคนสอบอะพี่ 8,000 ถึง 11,000 นี่เรื่องจริง ประมาณนี้นะครับ ทั่วประเทศนะครับและการรับที่บอกมาก็คือทั่วประเทศนะไอ้รอบนี้นะครับถ้าบางมหาลัยเล่าให้ฟังก่อนว่าบางมหาลัยโควต้าเนี่ยบางทีเขาบอกว่า ไม่เป็นไร ฉัน รับเหมือนรอบที่1เลยก็ได้ก็จะมีแบบนั้นก็มี แต่โดย basic ของโควต้าจะเป็นอย่างนี้ครับคือน้องจะต้องไปทำข้อเขียนหรือไปทำวาดรูปอะที่มหาลัยอันนี้คือถ้าเป็นอีกแบบนึงถ้าเป็นแบบปกติที่เขาเป็นกันนะ ฮะถ้าแบบไม่ปกติคือส่งแบบที่1เลยคือส่ง port มาเดี๋ยวกูเลือกมึงเข้าแล้วก็เรียกสัมภาษณ์อะไรพวกนี้แต่ถ้าเป็นแบบที่ควรจะเป็นหรือเป็นอีกในหลายๆที่ที่เป็นคือไปทำข้อสอบที่เขาก่อนคือมานั่งทำให้ดูเลยว่าทำได้เปล่าอะไรเปล่านะครับก็เป็นการสอบจริงจังเลยนะครับ แล้วคราวนี้คือน้องไปทำให้เขาดูแล้วเขาค่อนข้างจะเชื่อน้องแหละไอ้เรื่องสัมภาษณ์เนี่ยมันก็จะง่ายลงสัมภาษณ์เนี่ยเขาก็จะไม่คิดอะไรมากแล้วก็เอางานไปให้เขา ดูว่าเนี่ยที่เคยทำมาเป็นอย่างนี้อย่างนั้น ความสำคัญของ ตัว portfolio ก็จะน้อยลงนะครับพอน้องได้พิสูจน์ให้เขาเห็นแล้วอันนี้เขาเชื่อแล้วว่าน้องทำเองชัวร์เพราะน้องทำให้เขาดูเลยถูกไหมนะครับก็จะเป็นอันนี้เรียกว่าเป็นรอบที่2ของเขา นะครับเป็นรอบที่2ครับแล้วก็น้องก็จะมีหลายชื่อจะเป็นในลักษณะนี้จะเป็นในลักษณะนี้ ส่วนรอบที่3นะครับรอบที่3จะเป็นรอบที่เรียกว่า admission นะครับ admission ก็คือเหมือน entrance นะฮะรอบเป็น entrance เลยก็เป็นในลักษณะการรับอยู่ที่ 10-15% ก็อย่างที่บอกถ้า1,000 คนก็รับที่ 100-150 คน ต่อทั้งรอบต่อทั้งหมดทั้งประเทศนะครับ รอบนี้นะครับน้องสบายใจได้ รอบนี้นะครับน้องถูกแบ่งสอบมาตลอดปีเช่นสมมุติน้องอยู่ม.6 อยู่ตอนนี้นะครับม.6 อยู่ การสอบเนี่ยนะฮะมันจะเปิดเทอมเนี่ยเดือนที่7คือกรกฎาคมโดยประมาณนะฮะไอการสอบเนี่ยนะครับมันถูกสอบตั้งแต่เดือน12ของอีกปีหนึ่งคือประมาณเดือนธันวาคม สอบครั้งแรกเรียกว่าสอบ TGAT TPAT เป็นวิชาที่เรียกว่าวิชานอกหลักสูตร วิชาพวกนี้เป็นวิชาพิเศษนอกหลักสูตรเขาเลยสอบในระหว่างที่น้องเป็นม.6 ได้ นะครับพอสอบเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาก็ตรวจคะแนนมาออกมาปุ๊บสักเดือนหนึ่งอ่ะก็ประกาศคะแนนมาแล้วน้องก็เก็บคะแนนไว้ก่อน เข้าใจไหมฮะน้องก็เก็บคะแนนไว้ก่อนซึ่งไอ้คะแนนตรงนี้ถ้าบางที่เนี่ย ในบางมหาลัยเนี่ย เล่าให้ฟังนิดนึงก่อนว่าในบางมหาลัยเนี่ย รอบที่1บางทีเขาก็แอบเอาไปใช้นะ เล่าให้ฟังงี้นะเขาก็แอบเอาไปใช้นะหรือรอบที่2อย่างเงี้ยนะฮะเขาบางทีเขาแอบเอาไปใช้ก็มีที่ที่ทำอย่างนั้นนะครับ เราเอารอบที่3ก่อนแต่รอบที่3จะเป็นแต่ทำรอบที่3จะทำแบบนี้หมดคือเก็บคะแนนไว้ก่อนเสร็จปุ๊บเนี่ยน้องก็รอน้องเรียนจบก่อน พอน้องเรียนจบเดือนเรียนจบม.6 ปุ๊บเนี่ยเขาก็จะมีสอบอีกตัวหนึ่งเขาเรียกว่า A level เพราะ A level คือวิชาที่มันตรงกับที่น้องเรียนในโรงเรียนคือพวกวิชาฟิสิกส์คณิตอังกฤษ เคมีชีวะอะไรพวกนี้เราใช้ส่วนใหญ่เราใช้ฟิสิกส์คณิตอังกฤษ3ตัวส่วนใหญ่นะฮะทุกคณะจะใช้เท่านี้เพราะว่ามันเป็น base เดิมนะครับ แล้วพวกสายศิลป์สายอะไรพวกนี้ไหมน้องก็จะมีวิชาได้เปรียบเสียเปรียบไงสายศิลป์ก็จะได้เปรียบอังกฤษ ใช่ไหมฮะเสียเปรียบฟิสิกส์สายวิทย์ก็จะได้เปรียบ ฟิสิกส์ ได้เปรียบคณิตถูกไหมฮะไอ้ได้เปรียบฟิสิกส์อย่างเดียวศิลป์ภาษาน่าจะลำบากที่สุด ก็ใครจะข้ามสายก็ต้องมารอบนี้เช่นใครเรียนสายศิลป์ภาษาอยู่ก็รอบนี้ก็จะมีลุ้นที่สุดรอบอื่นก็บางทีก็บล็อกกันไปเลย โอเคนะประมาณนี้นะครับ ลืมนะฮะขอนิดหนึ่ง เสร็จปุ๊บเนี่ยพอน้องไปสอบปุ๊บน้องก็ได้คะแนนมาแล้วก็ค่อยรวมคะแนนกัน ถูกไหมฮะเรารวมคะแนนที่น้องได้ทั้งหมดมาแล้วน้องก็ยื่นไปยังมหาวิทยาลัยซึ่งทั้งหมดเนี่ยจะจบภายในเดือน5เพราะน้องจะต้องเปิดเทอมเดือนที่7ซึ่งโคตรกระชั้นชิดเลย รอบนี้ก็เลยรับกันแค่ไม่เท่าไหร่ 10-15% นะครับแล้วรอบสุดท้ายเขาเรียกรอบ direct admission รอบสุดท้ายนะเรียก direct admission รอบนี้นะครับมันเป็นรอบที่ฉุกละหุกมากเพราะมันคือถ้ารอบ3คือเดือน5หมายความว่ารอบนี้คือเดือน6แล้วเปิดเทอมเดือน7ก็เลยรับกันน้อยมากๆรอบนี้ก็แทบจะไม่ค่อยได้รับกันเลยพูดกันตรงๆนะครับและคณะเราก็ถือเป็นคณะเกรดระดับบนระดับ A เลยคือคณะมันมีหลายคณะนะน้องน้องเข้าใจว่าคณะที่เป็นจิตจลักษณะอย่างเราอะนะฮะที่เป็นจิตจลักษณะเลยเพียวๆเลยอะ มันเป็นคณะที่เรียกว่าชัดเจนอะมันเป็นเกรดมันถือว่าเป็นคณะเกรด A นึกออกไหมเกรด A เลยนะครับไม่พูดถึง BC อะไรพวกนี้นะ BC พี่ใช้คำว่าคณะที่บางทีฟังแล้วมันไม่ชัดเจนอะ นะฮะจริงๆเขาอาจจะชัดเจนก็ได้ต้องพูดงี้ก่อนเดี๋ยวดราม่านะฮะ เขาอาจจะชัดเจนก็ได้เพียงแต่ว่ามันไม่ชัดเจนในความรู้สึกของน้องนะแต่ละท่านว่ามันเรียนอะไรวะแล้วมันจบไปเพื่ออะไรวะยังไงวะจะเป็นลักษณะนี้ต้องไปยังไงวะอะไรยังไงวะไอ้คณะอย่างเงี้ยบางทีด้วยความสงสัยอย่างเงี้ยมันทำให้เกิด ว่าเหลือพื้นที่เยอะเขาก็ต้องมารับผ่านรอบนี้รอบที่4ของคณะเราก็ไม่ค่อยได้รับอะไรมาก นะครับนะเราก็ต้องทำให้เร็วนิดหนึ่งเดี๋ยวมันจะไอ้นี่ไป นะครับต่อเนาะนะครับนะ รอบสุดท้ายหมดแล้วนะครับรอบที่4ซึ่งน้องอาจจะสงสัยว่าเฮ้ทำไม รอบที่1รับ portfolio พิสูจน์นู่นพิสูจน์นี่รอบที่2รับโควต้าบางที่ทำไมใช้เหมือน portfolio เลยเขาคิดอย่างนี้ครับ ไม่ว่าน้องจะเข้าผ่านรอบใดก็ตาม ยังไงน้องก็ต้องไปเป็นนักศึกษาปีหนึ่ง ถ้ารอบนี้มันรับไม่มีคุณภาพน้องก็ต้องไปเรียนอ่ะ เข้าใจไหมฮะรอบที่1มีคุณภาพส่วนถ้าน้องสมมุตินะรอบที่1รับโคตรดีเลยรับแบบมีคุณภาพรอบที่2รับมีคุณภาพรับมีคุณภาพรอบที่3เนี่ย นะฮะรับแบบเชิงทฤษฎีอย่างเดียวแล้วไม่รู้ว่าวาดรูปไปหรือเปล่า แต่ก็ต้องรับเข้าใจอารมณ์นี้ไหมสุดท้ายท้ายสุดก็ไปรวมกันอยู่ดี มันเขาก็คิดอย่างนี้คือไหนๆก็ไหนๆละสมมติ รอบ portfolio บางที่เขาบอกอุ้ย portfolio มันจะพิสูจน์อะไรได้ พิสูจน์อะไรได้แต่มันก็ถูกมันก็ต้องรับมาเพราะเดี๋ยวเด็กมันไม่สมัครมาใช่ไหม เขาก็บอกว่าเนี่ยถ้ามันรับอย่างนี้ไปแล้วอย่างเงี้ยรอบ2จะไปเปลี่ยนทำไมแล้วก็รับแบบเดิมก็ได้อ่ะก็มีคิดอย่างนี้เหมือนกันมันก็เลยรวมมันบอกเพราะยังไงก็ตามก็ต้องมารวมกันเปิดเทอมอยู่ดี เขาก็เลยบอกว่าอ่ะงั้นยอมเหมือนกันเพื่อความเรียบง่ายในการรับเข้าของเขาแล้วแต่ว่าที่ไหนให้ความสำคัญในการรับเข้าแค่ไหนนะครับซึ่ง 8-90% ของการสอบเข้ามหาวิทยาลัยในคณะประเภทเราเนี่ยเขาให้ความสำคัญนะ ต้องเข้าใจกันนะเขาให้ความสำคัญนะเขาไม่ใช่ว่าไม่ให้ความสำคัญนะฮะอาจจะมีสัก 10% ที่บอกว่าไม่ต้องดูพื้นฐานฉันเอาเธอเลย เธอมีจินตนาการฉันเอาเลยแต่ไม่เยอะนะ ออกบอกตัวกันก่อนมีโอกาสเรียนกันทุกท่านครับถ้าน้อง ศึกษา วิธีการสอบเข้าดีๆน้องจะรู้ว่า น้องบางทีน้องแค่มีความฝันก็เรียนได้นะครับโอเคไหมฮะ ประมาณนี้ครับบทที่1ขอ จบลงเพียงเท่านี้ครับนี่คือนะครับเป็นบทที่1น้องไม่ต้องอ่านเลยเห็นไหมนั่งฟังพี่เสียเวลา10กว่านาทีน้องก็จะได้เคลียร์การรู้เขารู้เรามันดีวางแผนไว้ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปบทอื่นกันโอเค เรามีทั้งหมด7บทในหนังสือเล่มนี้นะครับนะอันนี้เป็นบทที่1นะครับนะก็เดี๋ยวดูบทต่อๆไปนะครับ